สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาให้ดูการขับแบบ 30 กิโลลิตรนะครับ ต้องแบบความเร็วแค่นี้นะครับ แล้วก็แช่เลยนะครับ ผมบอกเลยว่า 30 แน่นอนนะครับ เห็นแถบ กิโลเมตรทับลิตรไหมครับ อันนี้แหละฮะ แต่ผมคงไม่ได้ตลอดนะครับ เพราะว่ามันเป็นกรุงเทพนะครับ เพราะฉะนั้นต่างจังหวัดถ้าแช่อย่างเงี้ย เนี่ยรอบประมาณนี้นะ ความเร็วประมาณนี้ไม่ถึง 90 นะครับ ประมาณ 87 อ่ะดู 85 87 อะไรประมาณเนี้ยนะ อ่ะแต่ต้องถอดละเพราะว่าข้างหน้าก็มีรถนะครับ เนี่ยถ้าขับได้อย่างเงี้ยหรือว่าปล่อยไหลนะครับ แล้วก็ขึ้นมาประมาณเดิมจะเสียน้อยมากนะครับน้ำมัน อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับลมยางด้วยนะครับ แล้วก็น้ำมันที่ใช้ น้ำมันเครื่องที่ใช้ด้วยนะครับ แต่ถ้าทำได้แบบนี้รับรองครับ 30 โลลิตรแน่นอน แต่ว่า ก็ เต่างับล้อครับนะ